ก็เขาก็ทำเหมือนเขาเป็นพี่สนิทเราคนหนึ่งเป็นคนในครอบครัวเราคนหนึ่งอะค่ะคือแบบว่าเขาทำให้เราเชื่อใจเขามาก แล้วก็เราอะสามารถที่จะคุยกับเขาได้ทุกเรื่องเลยค่ะตอนช่วงม2ค่ะก็อย่างที่หนูเล่าไปแบบว่าเขาก็เริ่มให้หนูนวดให้เขาแบบว่าก็คือเขาอะจะบอกว่าเออเนี่ยแบบว่าปวดขานะแบบมานวดให้หน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยคือหนูอะจากที่โดนมานะคะ ก็มีในรถบ้าง มีในตึกของเขาบ้างค่ะมันไม่รู้จะทำยังไงอะค่ะพี่เพราะว่าช่วงที่หนูโดนมันน่าจะประมาณสักอายุ14อะค่ะ แล้วมันก็ไม่กล้าเล่าให้ใครฟังจริงๆแล้วด้วยความที่เราเคารพนับถือเขามากๆคนหนึ่ง เราก็แบบ เหมือนคิดว่าเออยอมยอมๆไปเหอะวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่เป็นหนึ่งในเสียงผู้เสียหายที่ตกเป็นเหยื่อชายอายุ 55 ปี เครือข่ายจิตอาสาก่อเหตุกระทำอนาจารล่วงละเมิดทางเพศเด็ก ขณะเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา โดยบางรายถูกลวนลามร่างกาย บางรายถึงขั้นกระทำชำเรา ที่วันนี้นางสาวสรัญญาหวังเจริญสุขหรือทนายนิด้าได้นำเข้าแจ้งความกับตำรวจนครบาลสายไหม เพื่อดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุ 2 ข้อหา คือกระทำอนาจารเด็กที่มีอายุทั้ง 15 ปีและเกิน 15 ปี และข้อหากระทำชำเราโดยทนายนิด้ากล่าวว่าผู้เสียหายทั้งหมดได้ให้การไปในทิศทางเดียวกัน โดยเด็กที่โดนส่วนใหญ่นั้นล้วนเป็นคนที่มีจุดบกพร่องแตกต่างกันไป เช่นมีปัญหาเรื่องการเงิน การเรียน สุขภาพ และบางคนดูแล้วเป็นเด็กหัวอ่อน ผู้ต้องหาก็จะกระทำการไปพูดคุยให้เด็กมีความหวัง เช่นให้อนาคตที่ดี และชวนไปทำค่ายกิจกรรมอาสาต่างๆ อบรมสั่งสอน ทำให้เด็กมีความรักและเคารพ ชายคนดังกล่าวจึงเริ่มทำการลวนลาม บางคนถึงขั้นกระทำชำเรา โดยทนายนิด้ากล่าวว่ามั่นใจในพยานหลักฐานที่นำมามอบให้กับตำรวจในวันนี้ ว่าจะสามารถดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดดังกล่าวได้
คนคนนี้เราเรียกเขาว่าประธานแล้วกันนะคะเป็นคนผู้ก่อตั้งชมรมนิด้าประธานคนนี้เขาก็จะใช้ความเอ็นดู ความเหมือนว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่ มาในความปรารถนาดีก่อน ใช้อย่างนี้ดีกว่า อยากให้เด็กๆหนูอยากมีอนาคตที่ดีนะลูกลูกทำอย่างนี้นะ ลูกไปค่ายไปกิจกรรมลูกจะมีพอร์ตไว้สำหรับเข้านู่นดีๆ เข้านี่ดีๆ มีอธิการที่รู้จักมีอะไรฝากได้อะไรไงเด็กก็หวังพึ่งพา หวังพึ่งพิงเขาก็จะใช้ในลักษณะนี้พอเด็กก็มาร่วมทำกิจกรรม พอมาอยู่มาคลุกคลีก็ให้การอบรมสั่งสอนนะคะ ในฐานะว่าเด็กหลาย ๆ คนส่วนใหญ่เรียกว่าพ่อนะ แล้วก็พอถึงจุดหนึ่งที่เขารู้สึกว่าแบบเฮ้ย มันกลมกล่อมแล้วมันได้แล้วเหมือนเขาปลูกข้าวอ่ะต้นข้าวเริ่มโตแล้วคิดว่าเขาเก็บเกี่ยวได้แล้วเขาก็เริ่มเก็บเกี่ยวสิ่งเนี้ยก็เริ่มไป แทะโลมไปล่วงละเมิดจากนิดๆไปมากขึ้นมากขึ้นจน หลาย ๆ คนไปถึงขั้นกระทำชำเราเลย ก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นค่ะ
ขณะที่นายเอ็กซ์ผู้ร่วมก่อตั้งเครือข่ายจิตอาสาดังกล่าวเปิดเผยว่าก่อนหน้านี้มีสมาชิกในชมรมเล่าเรื่องพฤติกรรมของผู้ก่อเหตุให้ฟังบ่อยครั้งแต่ไม่คิดว่าจะเป็นความจริงจึงไม่ได้ดำเนินการใดๆแต่หลังจากที่มีกระแสขึ้นในทวิตเตอร์และขณะนี้เริ่มมีผู้ที่มาเล่าเหตุการณ์ดังกล่าวให้ฟังอีกครั้งจึงเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นน่าจะเป็นเรื่องจริงทั้งนี้เมื่อ 2-3 วันก่อนผู้ก่อเหตุเองได้ติดต่อมาหาที่ตนเองและพยายามชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ไม่ขอเปิดเผยถึงรายละเอียดของบทสนทนาดังกล่าว ทางด้านพันตำรวจเอกอำนาจกาหลงผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลสายไหมกล่าวว่าวันนี้พนักงานสอบสวนจะสอบปากคำผู้เสียหายตั้งแต่ช่วงเวลาการเกิดเหตุพฤติการของผู้ก่อเหตุทั้งช่วงเกิดเหตุและระหว่างเกิดเหตุรวมถึงหลังเกิดเหตุจากนั้นจะนำคำให้การของผู้เสียหายทั้งหมดรวมถึงพยานหลักฐานที่นำมามอบให้กับตำรวจส่งต่อให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ตรวจสอบข้อมูลพยานหลักฐานต่างๆและหากพบว่ามีข้อเท็จจริงที่อาจเป็นไปได้ก็จะออกหมายเรียกผู้ต้องสงสัยรายดังกล่าวมาสอบปากคำรวมถึงอาจจะต้องมีการเรียกเจ้าหน้าที่ในเครือข่ายองค์กรอาสาดังกล่าวมาสอบปากคำก่อนแจ้งความดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปด้วย